นะครับฉะนั้นเราอาจจะถือหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยจนถึง result 1Q ออกเลยนะเพราะว่า โอกาสที่ new high เนี่ยมีอยู่ทั้งคู่นะครับกำไรเนี่ยมีโอกาส new high ทั้งคู่เพียงแต่ว่าถ้ามองไป 2Q เนี่ย เป็น low season ละนะครับเป็น low season เพราะว่าวันหยุดเยอะนะครับ
อืม
ก็จะ low ทีนี้เนี่ยโรงพยาบาลกลางก็จะกลับมาน่าสนใจเพราะว่าถ้าเรามองไปช่วง 2Q เนี่ยเรากำลังลุ้นอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการตัวประกันสังคมปรับ อัตรา
ค่าหัว
ค่าหัวของประกันสังคมขึ้น นะครับ fixed cost เนี่ยตัว
ค่ะ
fixed rate เนี่ยจะขึ้นนะครับฉะนั้นเราพอจะลุ้นได้แล้วก็ถ้าตามกลุ่มโรงพยาบาลประกันสังคมมาดีๆนะครับช่วง 2-3 Q ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรกระท่อนกระแท่นนะครับเพราะเขาจะมีค่าใช้จ่ายเช่น Q3 อ่ะมี write off Moderna Q4 มี write off รายได้โควิดฉะนั้นเนี่ยฐานกำไรอ่ะต่ำฉะนั้นแปลว่าโอกาสที่จะโต Q1Q ต่อจากนี้มีสูง แล้วก็ year on year เนี่ยครึ่งปีหลังอ่ะที่ปีที่แล้วโควิดเริ่มหมดนะครับก็มีโอกาสที่กลับมาโตได้ฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า ผ่าน Q1 ไปอ่ะกลุ่มโรงพยาบาลกลางเนี่ยจะน่าสนใจขึ้นนะครับ
ครับผมวันนี้ถือโอกาสเลยนะฮะเลือกตัว BCH เนี่ยมาเป็นหุ้นเด่นซะเลยเพราะว่าราคาก็ยังขึ้นไม่ได้เยอะเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็อย่างที่พี่อ๋องบอกคือมันน่าจะมีลุ้นว่าภายในเดือนนี้ถูกไหมพี่อ๋องมันจะมี
ค่ะ
delay อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะสำหรับประกันสังคมเนี่ย
ก็ความจริงตรงนี้เนี่ยมีความไม่แน่นอนเพราะว่าที่ผ่านมาก็เก่งกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าจะประกาศนะครับมันก็เลื่อนมาถึงเมษานะครับนี่ว่าเมษาวันหยุดเยอะไม่แน่ใจว่าจะมีเลื่อนอีกเปล่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้นักลงทุนฟังคือ ทุกรอบที่ผ่านมาประมาณ 2-3 ปีไม่เกิน3 ปีอ่ะเขาจะปรับ ทีนี้เนี่ย
อืม
ที่ครบ3 ปีละยังไม่ปรับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าปีนี้น่าจะได้ลุ้นแน่ๆที่ต้องปรับคือยังไงค่าหัวนี่ควรจะต้องปรับเพราะว่าเขาเรียกว่า inflation มันขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมครับถ้าโรงพยาบาลไม่ได้การปรับค่าหัวเนี่ย
ถูก
cost มันขึ้นแต่ว่ารายได้ไม่เข้าอ่ะมันจะมีปัญหาฉะนั้นเชื่อว่าปีนี้น่าจะต้องปรับนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น upside ต่อประมาณการถ้าเอาเป็นแบบ ทั้งปีนะสมมุติว่าปรับปุ๊บแล้วมีผลเต็มปีก็อย่างน้อยๆก็ต้องมีสัก 12% ต่อปีเนาะพี่อ๋องสำหรับ upside ต่อ bottom line
ถ้ามันจะมี2เรื่องนะครับถ้าเรื่องปรับค่าหัวอย่างเดียวเนี่ยเราคิดว่า full year เนี่ยน่าจะประมาณ 8% นะครับแล้วก็อีกอันนึงสัก
อืม
4-5% เนี่ยจะเป็นเรื่องของที่เขามีการปรับตัว5 หัตถการ
RW ใช่ไหม
RW จาก 12,000 เป็น 15,000 อันนี้เนี่ยเขามีการทดลองไป6เดือนถ้าต่อมีโอกาสที่จะต่ออายุแบบเป็นถาวรแบบให้จริงจังต่อเนื่องอันนี้ถ้าเพิ่มเนี่ยก็จะเพิ่มได้อีก 4% นะรวมๆกันเนี่ยคือ 12% max นะครับ
ครับผม ทีนี้ถ้าไปดูนอกเหนือจากประกันสังคมอะตัว operation หลักของเขานี่ก็ยังดูดีไหมพี่อ๋อง เรื่องของผู้ป่วยไทยผู้ป่วยต่างชาติของเขา
ครับก็ความจริงถ้าเทียบกับ pre covid นะผู้ป่วยไทยก็น่าจะเกินมาสัก 20% นะประกันสังคมเช่นการฐานผู้ประกันตนเนี่ยขึ้นมา 10-20% เช่นกันแล้วก็ต่างชาติเนี่ยตัว BCH เองเนี่ยเขาก็ปีนี้ตั้งเป้า2กลุ่มใหญ่ก็คือ Middle East ซาอุด้วยนะครับแล้วก็คนจีนด้วยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีในปีนี้นะครับ
ครับผมโอเคครับก็เป้ายังไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับรายได้ปีนี้นี่ ผู้บริหารก็ตั้งเป้ารายได้โตสูงเนาะ 20% year on year นะครับแล้วก็เป้าพี่หยองอยู่ที่ 25.50 บาท นะตรงนี้ก็ยังมี upside อยู่ร่วมๆประมาณสักเกือบๆ 20% นะฮะ PE ตอนนี้ของกลุ่ม โรงพยาบาลเนี่ยจริงๆ BCH เนี่ยก็เป็นตัวที่ยังเทรด ต่ำกว่าตัวใหญ่แล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตด้วยเนาะ
ถูกต้องความจริงค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยถ้าเอาแบบก่อน โควิดจริงๆเนี่ยเขาเทรด35เท่านะแต่ที่ผ่านมาพอเราใช้
35 ใช่
5 year average อะปีที่โควิดกำไรดีๆอะมันก็เลยโดน distort ออกมา
ลง
ลงแต่ความจริงถ้าเอาแบบย้อนไปจริงๆอะเทรด35เท่าในอดีตนะครับ
ครับผมโอเคฮะก็ฝากเอาไว้นะ BCH นะครับราคาเป้าหมาย 25.50 บาทนะวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะครับก็สลับบ้างเพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นเยอะแล้วก็เลยมาเลือกตัวกลางกันบ้าง